ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะคุณแม่ทำคลิปแต่เช้าค่ะ ช่างเขาตัดมาส่ง กับกางเกงเมื่อวานคุณแม่ลืมเอาขึ้นค่ะไซส์ 44 ค่ะเป็นชุดเดทชุดแสกค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทค่ะ ค่ะเป็นชุดเดียวนะคะได้มาชุดเดียวค่ะบอกว่า ไอ้ผ้าที่คุณแม่เอาไปส่งไปตัดเขาบอกว่ามันเหลืออยู่ชุดหนึ่งยังไม่ได้ตัดให้คุณแม่เขาบอกเขาก็เลยตัดมาพร้อมกันกับกางเกงค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะไซส์ 44 นะคะ42คุณแม่พูดผิดนะคะ ไซส์ 42 นะคะไม่ใช่ 44 ค่ะ 42 ค่ะเป็นผ้าอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะมีกระเป๋าข้างเรียบร้อยค่ะเหมือนที่เคยขายนั่นแหละ 1,600 บาทค่ะไซส์ 42 ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นผ้าผืนเดียวนะคะ ค่ะเป็นมัดหมี่ค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะคุณแม่เมื่อวานได้กางเกงไปได้กางเกงมา ออกแบบใหม่นะคะเป็นกางเกงขาย้วยค่ะเป็น เมื่อวานคุณแม่เอาใส่คลิปไปแล้วนะคะ กางเกงขาย้วยค่ะมันกระโปรงค่ะสวยค่ะรอบเอวใส่ได้ทุกไซส์นะคะ คนตัวผอมก็ทรงตัวลงธรรมดาค่ะถ้าคนอ้วนก็ ขยายออกนะคะค่ะ นี่ค่ะรอบเอวค่ะ ค่ะคุณแม่โยนพิเศษแล้วค่ะวันนี้ค่ะโยนพิเศษอยู่ที่600 บาทนะคะต้นทุนนะคะ ค่ะคุณแม่โยนพิเศษ600 บาทค่ะ ค่ะคุณแม่ขายของใจร้อนนะคะเพราะว่าไม่ใจร้อนไม่ได้ค่ะ ค่ะต้องโยนพิเศษเราไปให้ค่าช่างเขาค่ะจำนวนนี้ต้องหมุนไปให้ค่าช่างค่ะ ค่ะ สวยนะคะมันจะเป็นแบบเรียบๆค่ะหางกระรอกนะคะ มองเขียวหางกระรอกค่ะ ค่ะเป็นผ้าหางกระรอกเอามาตัดค่ะ ราคา600 บาทค่ะรอบพิเศษค่ะ อันนี้เป็นสโรงค่ะเป็นสโรงก็600 บาทนะคะเป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะกางเกงทรงคุณนางทรงคุณนายนั่นแหละค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ วันนี้รอบนี้ค่ะรอบเดียวนะคะวันนี้รอบนี้รอบเดียวค่ะ1ค่ะ600 บาทค่ะเป็นรอบพิเศษรอบโอกาสดีนาทีทองนะคะ ค่ะกางเกงคุณแม่เซลล์ออกไปแล้วค่ะ ค่ะ คุณแม่ขายของจะไม่เอาไว้ปนเที่ยวหน้านะคะเพราะว่าเที่ยวหน้าก็เป็นล็อตใหม่ก็คือเป็นของใหม่ออกไปเลยค่ะคุณแม่จะขายของแบบนี้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะทรงขาย้วยขาบานนะคะสวยค่ะเป็นกางเกงทรงนี้ค่ะเป็นกางเกงทรงคุณนางค่ะทรงเจ้านายค่ะทรงคุณนายนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่600 บาทคุณแม่เซลนะคะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะทำทรงนี้ก็สวยนะคะเป็นผ้ามัดหมี่นะคะ ค่ะออกโทนสี โทนสีโน้ตๆหน่อยค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะเป็นกางเกงทรงคุณนายนะคะ ค่ะขาย้วยออกค่ะแบบนี้ค่ะ ค่ะราคาโยนพิเศษแล้วค่ะด้านหลังค่ะสม็อกแบบนี้ค่ะด้านหลังค่ะ สม็อกแบบนี้ค่ะ ยืดค่ะ ค่ะด้านหน้าเก็บหน้าท้องค่ะสวยงามมากค่ะ เก็บหน้าท้องได้ดีมากค่ะ ค่ะราคาโยนพิเศษค่ะ600 บาทค่ะ ใส่ออกการออกงานก็ได้นะคะผ้าพวกนี้ค่ะเดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ใส่สบายมากค่ะ ค่ะ600 บาทโยนพิเศษค่ะ600 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็รหัส30ค่ะนี่ก็สวยนะคะนี่ก็ผ้าหางกระรอกนะคะ หางกระรอกผ้าใหม่ด้วยซ้ำไปค่ะสีนี้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะด้านหลังก็เป็นหางกระรอกนะคะนี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะด้านหลังก็เป็นหางกระรอกค่ะเขาเพียงแต่เอาสโลงมาเป็นแถบให้มันสวยดูดีค่ะดูเด่นดูดีค่ะ ค่ะหางกระรอกใหม่นะคะเป็นผ้าใหม่นะคะหางกระรอกผืนนี้ค่ะ ค่ะราคาพิเศษโยนพิเศษ600 บาทค่ะเป็นกางเกงทรงเจ้านายค่ะ ทรงเจ้านายทรงเจ้านางเขาก็เรียกค่ะ ค่ะราคา600 บาทโยนพิเศษค่ะโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดขอให้สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ